Little little monster
Family.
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 Smiley จอมซนวุ่นวายสัญญาร่าเริงสดใส ไซโลโรบรู้กว้างไกล Strong แข็งแรงกว่าใคร พวกเราจะไปผจญภัยด้วยกัน Little Monster
Family.
Little Monster Family ตอนอย่าเข้ามานะ
วันนี้มีนัดเตะบอลกับเพื่อนๆนี่นะ ฮัชชิวโธ่เอ้ยเป็นหวัดซะแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ จริงด้วย เมื่อวานเราเป็นคนเก็บลูกบอลไว้ ถ้าเราไม่ไปเพื่อนๆก็จะอดเตะบอลกันฮัชชิว น้ำมูกไหลย้อยอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะยอมเล่นด้วยหรือเปล่าทำยังไงดีนะ ลูกเตะ Silo โอ้ย เพราะอย่างนี้นี่เอง พ่อถึงบอกว่าอย่าเตะบอลในบ้าน คิดออกละ <laughs> ไม่มีใครเห็นน้ำมูกยืดแค่นี้ก็ไม่รู้แล้วว่าเราไม่สบาย
ทำไม Silo ยังไม่มาอีกนะ
รออีกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็มา
เพื่อนๆฉันมาแล้ว
ฮะ
เย้ Silo มาแล้ว
นายใส่หน้ากากอะไรมาเนี่ย
เท่ใช่ไหมล่ะ หน้ากากนักฟุตบอลสุดเท่ ฉันทำมาให้ทุกคนเลยนะเนี่ย
อืม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
เริ่มแล้วนะ
แอมระวังสตรองผ่านฉันไปได้
อืม
สตรองส่งมา
รับนะ
แย่แล้ว
ลูกเตะ Silo โยโอ้ เย้เข้าไปแล้วครั้
เย
บ
เย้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 1-0ฮะทำไมสวนกลับเร็วจัง
ลูกเตะไซแอม
ลูกเตะไซเอ็มเย้ เย้ สวยงามมากครับ
สตรองรับนะ
อืม
คราวนี้ไม่ยอมให้นายผ่านไปหรอก
อืม ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้สนุกจังเลย
พรุ่งนี้มาเล่นกันอีกนะ
แต่ใส่หน้ากากนี่แล้วร้อนจัง
จริงด้วย
ฮะใช่
หืม
เออ
นอนพักเยอะๆนะลูก ไม่สบายก็ต้องพักผ่อนอยู่บ้านให้หายดีก่อน อย่าเพิ่งออกไปเล่น
ผมเล่นไหวครับแม่ไม่ได้เป็นอะไรมากสักหน่อย
ห่วงแต่ตัวเองไม่ได้จ้า เราต้องนึกถึงคนอื่นด้วย เป็นหวัดอย่างนี้เราอาจไปแพร่เชื้อให้เพื่อนได้ นี่ยังดีนะ ที่ลูกใส่หน้ากากออกไปนะ
ฮะใช่
เข้าใจใช่ไหมลูก ดูแลตัวเองให้หาย และไม่แพร่เชื้อให้คนอื่น
เออ ครับแม่ แม่ครับหายไปไหนกันหมดนะ พ่อครับแม่ครับอยู่ไหนกัน
อ๋อย อืม
สตรองนายเห็นพ่อกับแม่ฉันไหม
อืม
อ้าว นายไม่สบายเหรอ
เพราะนายนั่นแหละ Silo ใช่
ฉันทำให้นายไม่สบายเหรอฉันขอโทษ
อืม
ใช่ เดี๋ยว สัญญา
ไม่สบาย ทำไมไม่อยู่บ้านล่ะ Silo
ฮะ พ่อครับแม่ครับช่วยผมด้วย พ่อครับแม่ครับช่วยผมด้วย พ่อ
ไปกันเร็วลูก แม่กับไซร่าไซลับรออยู่ พ่อสร้างยานลำนี้ไว้ พอรู้ว่าวันนี้จะต้องมาถึง พ่อจะพาแม่กับลูกๆหนีไปอยู่ดาวดวงอื่น
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับพ่อ
ตอนนี้เกิดโรคระบาดไปทั่วโลก เชื้อโรคกลายพันธุ์จนไม่มีทางควบคุม เราอยู่บนดาวโลกไม่ได้แล้วลูก
เป็นเพราะผมแพร่เชื้อให้เพื่อนๆแต่เราจะทิ้งพวกเขาไว้อย่างนั้นไม่ได้นะครับพ่อ มันเป็นความผิดของผมเอง ไม่นะไม่ แม่ แม่ครับ
ตื่นแล้วเหรอ Silo เช้านี้ดีขึ้นไหมลูก
ดีขึ้นแล้วครับไม่มีไข้ไม่มีน้ำมูกแล้ว
กินซุปอุ่นๆนะแม่เตรียมไว้ให้แล้วเดี๋ยวแม่ไปดูน้องก่อน
น้องใสหลับ ไม่สบายหรือเปล่าครับเรายังอยู่บนโลกนี้กันได้ใช่ไหมครับเราทุกคนยังปลอดภัยดีใช่ไหมครับแม่
น้องสบายดีจ้า โลกนี้และเราก็ยังปลอดภัยลูกนั่นแหละเป็นอะไรไปเนี่ย ตัวก็ไม่ร้อนแล้วนะ
ดีใจจังเลยแม่ออกไปหาน้องได้แล้วครับอย่าเพิ่งอยู่ใกล้ผมเดี๋ยวแม่ติดหวัด
จ๊ะเอ๋ Silo พวกเรามาเยี่ยมจ้า
อย่านะอย่าเข้ามา
เกิดอะไรขึ้นนายเป็นอะไรไป Silo
Silo เขากลัวพวกหนูจะติดหวัดไปด้วยนะจ้า
อ๋อครับงั้นพวกเราเยี่ยมอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
ขอบใจมากนะ
ฮัชชิว
สมอลลี่
นี่ ฉันฉุนกลิ่นดอกไม้น่ะ
อ้าวขอโทษทีจ้า <laughs>